สวัสดีครับ ข้าวต้มนอนโชว์พุงสีชมพูแล้วครับ ดูกันยาวๆเลยนะครับว่าเด็กๆเป็นยังไงกันบ้าง เด็กๆในห้องนี่เวลากลางคืนนี่จะมาอ้อนแม่ครับ ข้าวตังมานอนเฝ้าพี่ต้ม ข้าวกล้องน่ารักมากๆเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวทำหน้าทำตาข้าวกล้อง <laughs> หน้ากลมๆ น่ารักมากๆเลย ส่วนข้าวตังก็นอนบนตัวแม่ตามเคย เด็กติดแม่